สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องตรัยโศก เล่าเรื่องกันอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ครับ เป็นประสบการณ์ของพี่แมนครับ เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งที่ผมเคยได้ทำงานด้วยนะครับ พี่แมนเนี่ยเขาประกอบอาชีพเป็น ผู้รับเหมาครับ ก็คือทำสัมปทานเกี่ยวกับการตัดถนนทำถนนพวกนี้นะครับ โดยแกจะมีบริษัทใหญ่ของแกอยู่ เป็นต้นสังกัดของแกอีกทีนึง นะครับ แล้วก็มันมีช่วงหนึ่งที่ผมได้มีโอกาส ร่วมงานกันกับแกนะครับ ก็คือไปเป็นลูกน้องแกนี่แหละ ทีเนี้ย ก็ตามประสาหัวหน้าลูกน้องครับ เมื่อเลิกงานตอนเย็นแล้วเราก็ มีการสังสรรค์กันปกตินะครับ ก็วันนั้นผมก็กินกันตั้งแต่ ห้าโมงเย็นนะครับ เลิกงานจนไป สองทุ่มสามทุ่ม เพราะว่า เราต้องรอ รถที่เขาจะขนเหล็ก เขาเรียกไวเมดนะครับ เพื่อจะมา ปูสำหรับช็อตคอนกรีตพ่นคอนกรีตใส่หน้าผานะครับ พร้อมหลังจากที่มีการตัด berm แล้วแต่ว่าพอดีว่ารถมันเสียระหว่างทางก็เลยต้อง รอซ่อมแล้วก็รอเข้าของมาลงนะครับวันนี้ลูกพวกลูกน้องก็นั่ง อยู่เป็นเพื่อนพี่แมนนั่นแหละพี่แมนแกก็เลย ซื้อเครื่องดื่มซื้อ กับข้าวกับปลามาเลี้ยงนะครับ ทีนี้พอกินกันไปได้สัก สัก ระยะหนึ่งครับ ด้วยความที่ว่าจุดที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยมันไม่มีไฟฟ้านะครับ เครื่องปั่นไฟก็จะเอาไว้ใช้กับ ไอ้ ที่ช็อตคอนกรีตนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเราก็เลยจุดตะเกียง บรรยากาศมันได้ครับ บรรยากาศมันได้พี่แมนเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออเนี่ย ตอนที่แกหนุ่มหนุ่มคนนี้ตอนที่แกเป็นลูกน้องเขาเหมือนกันเนี่ย แกเคยติดตาม รุ่นพี่แกคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นหัวหน้าเนี่ยไป ทำงานแบบนี้แหละตัดเบิร์มถนนนะครับ ตัดถนนเข้าหมู่บ้านแล้วก็ ช็อตคอนกรีตก็คือพ่นคอนกรีตติดหน้าผาแบบนี้แหละ แล้วทีเนี้ยมันก็เกิดเรื่องประประหลาดขึ้นนะครับ เพราะว่า หมู่บ้านที่ไปนะค่อนข้างจะ ลึกลับนะครับ อยู่ในป่าอยู่ในเขาเลย นะครับ มันเป็นเรื่องตั้งแต่ สิบยี่สิบ ปีก่อนแล้วครับ แล้วก็ ตัวพี่แมนเนี่ยได้ได้เห็นได้ ก็ครั้งนั้นแหละก็เลยได้ได้เชื่อแล้วว่า เรื่องผีสางเนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับเพราะว่าตอนแรกๆเลยเนี่ย ด้วยความที่ต้องไป อยู่ต่างบ้านต่างเมืองครับบางครั้งก็ต้องค้างอยู่ ตามป่าตามเขาเนาะตัวพี่แมน ก็เลยไม่เชื่อในเรื่องพวกนี้เพราะไม่เคยเจอ นะครับแล้วก็ตัวรุ่นพี่พี่แมนคนนั้นก็ไม่ไม่เชื่อเหมือนกัน จนกระทั่งไปเจอนี่แหละหมู่บ้านหมู่บ้านนี้แหละที่อยู่แถบติดแถบชายแดนของภาคเหนือเลยครับ ก็ได้เห็นได้รู้ว่าเออมันสิ่งที่พี่แมนไม่เชื่อเนี่ยมันมีอยู่จริงครับ ครั้งนั้นครับก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือพี่แมนเขา ไปถึงแถบแถบชายแดนนะครับเกือบเกือบข้ามไปฝั่งเพื่อนบ้านละ ก็ตัดถนนแล้วก็ คือ อ่าตัวตัวบริษัทของพี่แมนเนี่ยเขาเขามีหน้าที่ในการรับสัมปทานในการ พ่นคอนกรีต พ่นคอนกรีตกันหน้าผาพังนะครับซึ่งจะทำงานต่อจากชุดแรกที่ต้องใช้รถแมคโครนะครับแล้วก็ รถตักดินรถอะไรพวกนี้ในการโค่นไม้แล้วก็ตัดเบิร์มถนนขึ้นไปซึ่งถ้าใครที่ขับรถไปทางภาคเหนือหรือภาคใต้เนี่ยภาคอ่า ถ้ามันออกจากแถบชานเมืองไปแล้วที่มันมีแถบเมืองตัวเมืองไปแล้วนะครับที่มันมีภูเขาเยอะๆเนี่ยจะเราจะเห็นว่าหน้าผามันจะมีการ ฉาบด้วยคอนกรีตนะครับนั่นแหละพี่แมนกับผมก็เคยก็ก็ทำแบบนั้นทำงานเป็นออกมาในแนวนั้น ทีเนี้ย ตอนนั้นพี่แมนบอกว่าหลังจากที่เข้ามาเป็นลูกน้องได้ประมาณ สี่ห้า ปีเนี่ยก็มีงานใหญ่เข้ามานะครับก็คือตัดถนนไปตัดเบิร์มหน้าผาเนี่ยที่ แถบภาคเหนือที่ว่านั่นแหละ ปัญหาก็คือ ไม่ว่า จะเป็นลูกน้องชุดไหนก็ตามเนี่ยพอพูดถึงแถบๆเนี้ยก็ไม่ค่อยอยากจะไปกัน นะครับ ตัวลูกพี่ของพี่แมนเนี่ยก็บอกว่ามันมีเหตุผลอยู่ก็คือว่าเขากลัวกัน พอเอ่ยชื่อหมู่บ้านนี้ออกไปเนี่ยเขาก็กลัวเพราะว่าหมู่บ้านเนี่ย เขาลือกันว่านะครับลือกันว่ามันมีผีอยู่มีเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยผีอะไรพวกเนี้ย ผีพื้นบ้านผีกะผี ปอบผีกระสืออะไรพวกนี้เขาว่ามันแต่ก่อนมัน ยังโลกมันยังไม่พัฒนาเหมือนตอนนี้เนาะ ซึ่งตัวพี่แมนกับลูกพี่เนี่ยไม่เชื่ออยู่แล้วครับแล้วก็ด้วย ด้วยด้วยที่ว่า พอไม่มีชุดอื่นไปเนี่ยค่าจ้างที่ ชุดของพี่แมนจะได้เนี่ยก็เลยทบเป็นสองเท่านะครับ ทีนี้ตัวพี่แมนกับลูกพี่ก็ต้องไปหาลูกน้องใหม่นะครับเพราะว่าไอ้ลูกน้องชุดเดิมที่เคยไปด้วยกันเนี่ยก็ไม่กล้าไปด้วยเหมือนกันนะครับฉะนั้นชุดเก่าก็จะมีอยู่แค่ตัวพี่แมนแล้วก็ลูกพี่แค่สองคนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไปตระเวนหานี่แหละก็คิดกันว่าเอาติดไปสัก สี่ห้าคนที่มันเป็นงานแล้วนะครับแล้วก็พอไปถึงหมู่บ้านก็ค่อยจ้างคนพื้นถิ่น มาเสริมเหมือนเหมือนที่ตอนที่พี่แมนมาทำแถวๆที่ผมอยู่นั่นแหละแล้วก็พวกผมก็ไปเป็นลูกจ้างเขานะครับ ทีเนี้ยพี่แมนบอกว่าพอไปถึงปุ๊บเออ บรรยากาศมันไม่ได้น่ากลัวนะครับคือฟังมาหลายๆเรื่องแล้วแหละเกี่ยวกับเรื่องเล่าของหมู่บ้านหมู่บ้านนี้นะครับ พี่แมนเขาก็จินตนาการว่าเออมันคงจะลึกลับแบบหมู่บ้านที่อยู่ในป่าในเขาเนาะอะไรแบบเนี้ยบรรยากาศมันก็คงเอื้อให้แบบ มันเลยดูน่ากลัวแต่ว่าพอไปถึงจริงมันไม่ได้น่ากลัวครับมันแค่ร่มรื่นเฉยๆแล้วก็กลางคืนมันเงียบ นะครับเพราะว่าไฟฟ้ามันยังเข้าไม่ถึง แม่เขาก็เลยให้ผลกับตัวเองว่าอ๋ออาจจะเป็นเพราะแบบนี้ก็ได้ คน บ้านอื่นหรือว่าพวกผู้รับเหมาพวกคนเมืองเนี่ย ถึงไม่กล้ามาอยู่กันเพราะว่ามันมันมันไม่ได้สะดวกสบายนะครับ มันไม่ได้สะดวกสบาย ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ไม่อยากมากันก็เอายกเรื่องผีขึ้นมาอ้างอะไรแบบนี้มันง่ายที่สุดแล้วนะครับ ทีนี้พอไปถึงปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับเราก็ต้องหาที่ ผู้เวรก็ต้องหาที่พักก่อนนะครับ ก็หาที่พักก็ไปติดต่อกับผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ได้ บ้านเช่าหลังหนึ่ง เป็นบ้านไม้นะครับเป็นบ้านไม้ ยกใต้ถุนสูงขึ้นไปก็จะเป็นโถงโล่งเลย นะครับซึ่งมันอยู่ในที่ดินของ คนแก่คนหนึ่งนะครับ ก็ตกลงเรื่องค่าเช่ากันว่าจะเช่า ต้องใช้เวลาเท่าไหร่หลังจากประเมินงานแล้วนะครับก็อาจจะเช่าไว้สามเดือนหกเดือนอะไรก็แล้วแต่ นะครับโดยค่าเช่าสมัยนั้นก็เป็นหลักร้อยนะครับมันไม่ได้แพงมาก ทีเนี้ยพี่แมนบอกว่ามันนอกจากเรือนหลังใหญ่หลังนั้นนะมันยังมีเรือนอีกหลังนะครับอยู่ข้างหลัง เยื้องออกไปไม่ไกลมาก เป็นเป็น เป็นบ้านที่แบบ ปลูกขึ้นสำหรับคนอยู่อาศัยนี่แหละเพียงแต่ว่ามันปิดตายเอาไว้นะครับ พี่แมนเขาก็ถามว่าเอาแล้วหลังนั้นนะปล่อยเช่าไหมถ้าปล่อยเช่าก็คือ เผื่อจะมีคนนอกเข้ามาเพิ่มอะไรเงี้ยก็อยากจะเช่าไว้ด้วยนะครับ ซึ่งลูกพี่ของพี่แมนเนี่ยก็เห็นดีเห็นงามด้วยแหละแต่ว่าเจ้าของที่เจ้าของบ้านเขาบอกว่า ไม่ปล่อยนะครับแล้วก็ห้ามเข้าไปยุ่งกับบ้านหลังนั้นเด็ดขาดเรือนหลังนั้นห้ามเลย แน่นอนครับเป็นเป็นเป็นความสงสัยนะก็เลยถามถามว่าทำไมเหรอเรือนหลังนั้นมีอะไร ครับเจ้าของบ้านเขาบอกว่ามันเป็นเรือนที่ เอาไว้เก็บผีนะครับเก็บผี เลี้ยงหรือว่าผีที่เคยไปปราบมา พอได้ยินแบบนี้ครับพี่แมนก็เอ๊ะแล้วลุงลุงทำอาชีพอะไร พูดเหมือนเป็นหมอผีลุงก็บอกว่าใช่ลุงเนี่ยเป็นหมอผีครับรับสืบทอดมาตั้งแต่ ต้นตระกูลแล้วแหละ แต่ทีเนี้ยตอนนี้ลุงลุงไม่ได้ทำแล้วนะครับส่วนเรือนหลังนั้นก็ เอาไว้เก็บ พวกหม้อขังผีพวกอะไรแบบเนี้ยที่เขาไปปราบมาหรือว่าของชาวบ้านที่เขาตายแล้วไม่มีคนสืบทอดต่อเนี่ย ลุงแกก็จะไปรับมานะครับรับมาเก็บไว้ในหม้อซึ่งก็คือจะเอาเรือนหลังนั้นเป็นที่พำนักของเหล่าวิญญาณครับ จะได้ไม่ไป เพ่นพ่านที่ไหนแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับ แน่นอนครับพอได้ยินแบบนั้นนะตัวพี่แมนกับลูกพี่เนี่ยไม่เชื่อไม่เชื่ออยู่แล้วนะครับแล้วก็ ลูกน้องที่ได้มาใหม่เนี่ยก็ มีเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับห้ามที่อยากจะไปท้าทายอะไรกันนักนะครับ ก็อย่างที่ว่าเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามถ้าเขาบอกว่าไม่ไปยุ่งก็คือไม่ไปยุ่งดีกว่ามันจะได้ไม่เกิดปัญหา นะครับต่างคนเพราะว่าเราไปอยู่ต่างถิ่นแล้วก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองไปเขาอุตส่าห์ให้เช่าในราคาถูกก็ดีแล้วนะครับไม่อยากสร้างความเดือดร้อนพี่ของพี่แมนบอกแบบนี้นะครับ แต่จนแล้วจนรอดครับดวงของคนมันจะเจอครับพี่แมนว่า ถึง ถึงไม่ไปยุ่งอย่างเงี้ยแต่ถ้าดวงมันจะเจอมันก็ต้องเจออยู่ดีครับคืนนั้นเลยครับคืนแรกเลยที่พี่แมนไป ก็นอนแล้วก็ ปกติครับก็สังสรรค์กันปกติแล้วก็นอนเพราะว่ายังไม่ได้เริ่มงานในวันถัดไปเพราะต้องหาลูกน้องก่อน นะครับก็กะว่าพอถึงพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าหรือพรุ่งนี้สายๆเนี่ยก็ จะเข้าไปในตัวหมู่บ้านอีกทีนึงแล้วก็หา หาคนงานหาคนงานเพิ่มนะครับ เพราะว่านี่นี่เป็นเป็นเรื่องปกติของชุดที่ทำงานแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนงานจาก สำนักงานใหญ่เนี่ยไม่พอเราก็ต้องไปหาคนพื้นถิ่น นะครับเพราะว่าถ้ามีคนพื้นถิ่นเข้ามาทำงานกับเราเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นด้วยในหลายๆอย่างนะครับทั้งในเรื่องจัดหาอุปกรณ์ จัดหาที่พักชั่วคราวหรือว่าเรื่อง หาอยู่หากินเนี่ยคนพื้นถิ่นเขาก็ช่วยได้นะครับก็คือผูกมิตรนั่นแหละครับผูกมิตรกับคนพื้นถิ่นนั่นแหละ ทีนี้ก็สังสรรค์กันไปจนประมาณห้าทุ่มกว่าพี่แม่ก็ขอตัวไปอาบน้ำนะครับซึ่งห้องน้ำเนี่ยมันมันมันสร้างอยู่ อยู่ข้างนอกบ้านนะครับนอกตัวบ้านก็คือต้องเดินลอดใต้ถุนไปจะอยู่หลังบ้านที่เช่านั่นแหละแล้วก็มองไปก็จะ ไม่เกิน ร้อยเมตรเนี่ยก็จะเห็น ไอ้บ้านที่เขาบอกว่าเอาไว้เก็บผีนั่นแหละพี่แมนก็บอกเอ๊ะรู้สึก มันมันไม่ได้น่ากลัวนะครับมัน มันก็คือบ้านหลังนึงที่ไม่มีคนอยู่แล้วก็ปิดแล้วก็ดับตะเกียงมืดแค่นั้นเอง แมนก็อาบน้ำอาบท่าไปแล้วก็ จังหวะที่ กำลังอาบน้ำอยู่เนี่ยก็มีเสียงเคาะประตูห้องน้ำนะครับซึ่งมันเป็นสังกะสีเนาะ พี่แมนก็ถามว่าใครนะครับก็คิดว่าเป็นเป็นคนงานหรือไม่ก็เป็นลูกพี่นั่นแหละมาเรียกนะครับ ปรากฏว่าเสียงที่ตอบกลับเนี่ยเป็นผู้หญิงครับ เป็นผู้หญิงถามว่าเสร็จหรือยังพอดีเธอจะต้องการใช้ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่บ้านใหญ่ใช้ไม่ได้ พี่แมนก็เอ๊ะ ใครวะเพราะว่าตอนที่ไปถามเช่าบ้านเนี่ยก็เห็นลุงแกอยู่คนเดียวนะครับไม่ได้มีลูกมีเมียและลุงแกก็ไม่เคยเอ่ยถึงเรื่องนี้เลยนะครับเพราะว่า ตอนที่ จะตกลงเรื่องเช่าบ้านเช่าอะไรแบบเนี้ย ก็ต้องถามในเรื่องของครอบครัวของเจ้าของบ้านด้วยนะครับ เพราะมันเคยมีกรณีที่ว่าคนงานที่ไปกับพี่แมนเนี่ยก็ไปล่วงเกิน ล่วงเกินเจ้าบ้านนะครับ ที่เขามีลูกสาวนี่แหละ ก็ป้องกันเอาไว้ก่อนว่าถ้ามีลูกสาวเนี่ยก็จะหรือว่ามีเมียก็จะไม่เข้าไปยุ่งนะไม่เข้าไปเช่านะ นะครับ ป้องกันไว้ก่อนเพราะเรารู้หน้าไม่รู้ใจนะครับ มันถึงจะเป็นคนงานที่เราสนิทหรือไม่สนิทก็ตาม เราก็ไม่สามารถห้ามใครได้และยิ่งอีกอย่าง ถ้าเล่าเข้าปากไปแล้วด้วยเนี่ยผู้ชายมัน มันจะมีสัญชาตญาณของสัตว์ป่าในตัวอยู่แล้วครับ มัน บางคนมันก็เกิดความอยากจนห้ามสติไม่อยู่นะครับ แต่เท่าที่ถามดูพี่แมนบอกผมนะครับว่าลุงแคไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้เลย ก็ก็เข้าใจว่าไม่มีนั่นแหละ แล้วก็ไม่มีวี่แววของผู้หญิงจะอยู่บ้านนั้นเลยนะครับ ก็คือไม่มีการตากผ้าถุง การตากเสื้ออะไรที่มันเป็นของผู้หญิงไม่มีเลย มีแต่ของลุงแกทั้งนั้นเลย แกเอ๊ะก็แปลกใจบอกว่าบ้านใหญ่ห้องน้ำบ้านใหญ่มันใช้ไม่ได้ ซึ่งบ้านใหญ่ก็คือบ้านของลุงแกนะครับ ซึ่งปลูกอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ห่างออกไปประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นเอง ก็เอ๊ะหรือจะเป็นเพื่อนบ้านนะครับ พี่แมนก็บอกเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับ ไม่ได้คิดว่าเป็นผีหรอก แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสร็จแล้วนะครับ ก็อาบเร่งอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ออกมา ก็เปิดประตูแล้วก็ถือตะเกียงมาด้วย ปรากฏว่าข้างหน้าครับไม่เห็นใครเลย ไม่มีใคร นะครับ แล้วก็เสียงคนงานกับรุ่นพี่เนี่ยก็ยังกินเหล้าอยู่ บนบ้านนะครับ พี่แมนแกก็ส่องตะเกียงหานะครับ คิดว่าเอ๊ะ ไปไหนแล้วนะครับ หรือว่าหูแว่วก็ไม่น่าใช่เพราะว่าพูดคุยโต้ตอบกันเป็นประโยคประโยคเลย หรือว่าตอนนั้นนะครับพี่แมนคิดว่าหรือว่าจะถูกงูกัดหรือว่าจะไปแล้วหรือเปล่า นะครับ ก็จะละกำลังจะละความสนใจแล้วนะครับ ก็อยู่ดีประตูห้องน้ำนะครับ มันก็ปิดปังเหมือนมีคนเข้าแล้วก็ดึงกระชากเข้าไปนะครับ พี่แมนก็หันไปหันไปส่องก็เห็นมีตะเกียง แสงตะเกียง มันแดงวาบสว่างวาบอยู่ข้างในห้องน้ำก็อ๋อแสดงว่าผู้หญิงคนนั้นเข้าไปแล้วแหละ แต่เมื่อกี้ไปอยู่ไหนมาแล้วไปเข้าตอนไหน เดินผ่านเราไปได้ยังไง แอบอยู่ข้างห้องน้ำเหรอ ก็พี่แมนก็คิดไปเรื่อยนะครับ ก็คือด้วยความที่กิน ดื่มเข้าไปด้วยเนาะ ก็ไม่ได้คิดถึงอะไรหรอก ก็กำลังจังหวะที่กำลังจะเดินไปเนี่ยกำลังจะเดินออกจากห้องน้ำไป โดยที่ไม่ด้วยด้วยมารยาทนะครับ เพราะว่ารู้ว่าข้างในห้องน้ำมีผู้หญิงก็ เพื่อป้องกันเรื่องคอรหาก็จะตีตัวออกมาก่อน จังหวะที่เดินผ่าน ลอดใต้ถุนมาเนี่ย หางตาไม่รู้ไปทำในท่าไหน เห็นเงาแวบๆครับ เหมือนมีคนวิ่งแบบ เฉียงข้างไปตัดข้างขวามือไปนะครับ แกก็มองตามนะครับ สัญชาตญาณพร้อมกับส่องตะเกียงไปด้วย นะครับ ภาพที่เห็นก็คือเป็นเป็นผู้หญิงนะครับ วิ่งตุ๊บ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  ตรงไปที่ ที่บ้านที่เขาเอาไว้เก็บผีครับ พี่แมนก็บอกว่า คือจะไม่ตกใจอะไรเลยถ้าผู้หญิงคนนั้นนะขึ้นกระไดปกตินะครับแต่นี่คือด้วยบ้านหลังนั้นนะครับสูงสูงพอๆกับ บ้านที่พี่แมนเช่าอยู่เลยก็คือไม่สามารถกระโดดขึ้นไป อยู่บนระเบียงได้นะครับแต่ว่าผู้หญิงคนนั้น กระโดดเกาะเสานะครับเกาะเสาตรงหน้าระเบียงแล้วก็กระโดดอีกทีนึงขึ้นไปเกาะอยู่ตรงระเบียง แล้วก็พลุบหายเข้าไปนะครับในความมืดที่ ที่อยู่ในตัวบ้านนะที่เรามองไม่ชัดอะไรแบบเนี้ย พี่แมนบอกว่าได้ยินเสียง โครมครามเหมือนวิ่งชนข้าวของนะครับมาจากบ้านหลังนั้น แต่มันดังมาจากข้างในโดยที่ประตูไม่ได้เปิด ก็ยืนตั้งสติอยู่ตรงนั้นนะแป๊บหนึ่งครับ ว่าเอ๊ะเราเราเมาแล้วตาฝาดหรือเปล่าหรือว่าหูหูเพี้ยนไป แล้วก็เพราะว่าคิดถึงแต่เรื่องที่ ลุงแกพูดหรือเปล่าวะอะไรแบบนี้นะครับ ก็ ก็ยืนยืนอยู่ตรงนั้นนะครับพักหนึ่งแล้วก็มอง มองดูก็เออมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ ก็คิดไปเองว่าคงหูฝาดนั่นแหละตาฝาดนั่นแหละ กำลังจะหันหน้าหนีครับ คราวเนี้ยเห็นเป็น ผู้หญิงนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นคนเดิมไหมพี่แอนว่านะครับ อยู่ดีๆก็ ปรากฏตัวนั่งยองๆอยู่บนบนราวระเบียงนะครับบนขอบระเบียง แล้วก็หันหน้ามาทางพี่แมนเนี่ย ก็คือเครื่องแต่งกายอะไรพวกนั้นก็คือเป็นชาวบ้านทั่วไปเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่ามันจะเป็นสี ดำทั้งหมดเลย นะครับทั้งเสื้อทั้งผ้าถุง นะครับ แต่หน้าในขาวผ่องเลยขาวแบบขาวเหมือนกระดาษที่พี่แมนว่านะครับแต่ไม่มีอะไรที่มัน ส่อไปว่าไปทาง น่ากลัวมากกว่านั้นนะครับภาพที่เห็นหมายถึงภาพที่เห็นนะครับ จังหวะนั้นนะพี่แมนก็จ้องผู้หญิงคนนั้นก็จ้องนะครับต่างคนต่างจ้องแล้วอยู่ดีๆผู้หญิงคนนั้นก็โดดลงมา แบบไม่ไม่กลัวว่าแข้งขาจะหักเลยก็วิ่งตรงมาพี่แมน พี่แมนพอเห็นแบบนั้นก็ มันมันเป็นเสี้ยววินาทีครับที่ต้องตัดสินใจก็แวบแรกก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับถ้าผู้หญิงที่สามารถกระโดดลงมาแล้วก็วิ่งต่อได้จาก ความสูง สามสี่ เมตรเนี่ยมัน มันมันหาได้ยากมันแทบไม่มีเลยแหละ ผมเลยวิ่งตรงมาทางทางตัวพี่แมนเหมือนจะมาทำร้ายนะครับพี่แมนก็ทิ้งตะเกียงแล้วก็ร้องแหกปากเลยนะครับ แล้วก็ชนเข้ากับ เสา เสาเรือนนะครับเสาบ้านที่เช่าอยู่นั่นแหละ แกบอกว่ามึนหัวไปหมดเลย พอเสียงเสียงหน้าผากกระแทกกึ่งหน้าผากกึ่งจมูกกระแทกเสาครับมันเป็นเสาไม้เนาะ แกก็มึนหัวไปหมดแล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะขำใหญ่เลยนะครับเอในในจังหวะที่ กำลัง มึนหัวอยู่เนี่ยกำลังภาพกำลังหมุนคว้างอยู่เนี่ยแกว่าแกเห็น ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกลจากแกนักนะครับแล้วก็ ทำท่าจะเข้ามาหาอีก แต่ว่าพอดีว่าพวก ลูกพี่แล้วก็บรรดาคนงานที่อยู่บนบ้านเนี่ยได้ยินเสียงพี่แมนตะโกน โวยวายก็เลยลงมาดูนะครับถือตะเกียงลงมาดูก็เห็นพี่แมนเนี่ย นั่งกึ่งนั่งกึ่งนอนหัวแตกอยู่ตรงนั้นนะครับพอถามว่าเกิดอะไรขึ้นแม่ก็บอกว่าผีนะครับผีหลอกผีจากบ้านหลังนู้นหลอก นะครับ โดยที่ไม่มีใครเห็นผู้หญิงคนนั้นทั้งที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ลูกพี่พี่แมนก็ไม่ได้พูดอะไรก็พาพี่แมนขึ้นไปข้างบนแล้วก็จัดการทำแผลทำอะไรซะนะครับแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันนอนเลย ก็คือคนงานก็มีคนที่เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างบางคนก็หัวเราะพี่แมนครับบางคนก็บอกว่ากูว่าแล้วแบบเออบรรยากาศมันน่ากลัวอะไรแบบเนี้ยนะครับ เรื่องคืนนั้นมันก็ผ่านไปพี่แมนก็นอน ก็คือมันอาจจะเป็นเพราะว่าฤทธิ์เหล้าด้วยอะไรด้วยก็เลยแกก็หลับได้นะครับตื่นมาตอนเช้าเนี่ยก็ไม่เห็นคนงานอยู่สักคนละพอถามลูกพี่ก็ลูกพี่ก็บอกว่าเออเนี่ยให้ไปถาม ไปถามคนในหมู่บ้านว่าใครจะทำงานบ้างนะครับก็ให้มาสมัครที่แก แล้วลูกพี่ของพี่แมนก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่า ผีที่มึงเห็นนะใช่ผู้หญิงไหมนะครับ พี่แมนก็บอกใช่พี่พี่เห็นมันก็เลยบอกว่าเห็นนะครับลูกพี่พี่แมนบอกว่าตอนแรกอะเห็นเห็นตั้งแต่ ตั้งแต่เข้ามาใหม่ๆตั้งแต่เข้ามาแรกๆเลยตอนตอนที่คุยอยู่กับลุงแกนะครับแล้วก็มาดูบ้าน ก็เห็นแหละผู้หญิงเดินขึ้นเดินลงเพียงแต่ว่ามันมันผิดปกตินะครับ การเดินของผู้หญิงคนนั้นคือเดินตัวแข็งนะครับ ขึ้นบันไดขึ้นกระไดไปที่ระเบียงแล้วก็เดินลงแล้วก็ขึ้น แล้วก็เดินลงแล้วก็เดินขึ้นแล้วก็เดินลงนะครับ มันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่พี่แม่เขาถามเรื่องบ้านหลังนั้นนั่นแหละ แล้วก็ลุงแกก็ตอบทีเนี้ยพี่ลูกพี่แกก็เลย รู้นะครับก็เลยมั่นใจว่าอ๋อที่เห็นนะ ขออภัยครับที่เห็นนะไม่ใช่คนแล้วล่ะ ต้องเป็นอย่างอื่นแล้วล่ะแต่แกไม่พูดเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งเลยคือด้วยความที่ตัวเองก็ประกาศกับพี่แมนอยู่บ่อยๆว่าตัวเองไม่กลัวผีไม่เชื่อเรื่องนี้นะครับสองก็คือคือถ้าเห็นแล้วก็เราไม่ไม่ทำกระโตกกระตากเดี๋ยวไปทำบุญไปให้เรื่องมันก็น่าจะจบ นะครับลูกพี่พี่แมนคิดแบบนี้แต่ก็ไม่คิดว่าจะเฮี้ยนขนาดนั้นนะครับ ก็เลยไปคุยกับลุงเจ้าของบ้านนะครับบอกว่าเออเนี่ยคือ ไม่ได้รู้แหละว่าบ้านนั้นจะเก็บอะไรไว้บ้างเราไม่อยากไปดูด้วยแต่ว่าขอให้ลุงแกที่เป็นคนเก็บอะช่วยจัดการหน่อยได้ไหมเพราะว่าเขามากวนนะครับ ลุงแกก็ ไปจัดการผูกสายสิญจน์พรมน้ำมนต์อะไรแบบเนี้ยเหมือนเหมือนปิดประตูเหมือนสะกดเอาไว้นะครับไม่ให้ออกมา ครับซึ่งเพราะเพราะว่าพี่แมนกับลูกพี่แล้วก็ทางคณะก็ต้องอยู่ที่บ้านหลังนั้นไปจนกว่างานจะเสร็จนะครับ ก็เรื่องราวมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวานอกจากนี้นะครับ เป็นก็แต่ว่าบางคืนก็จะได้ยินเสียงคนร้องไห้คนหัวเราะ หรือว่าเสียงมีคนใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้นทั้งที่พอลุกขึ้นมาดูแล้วมันก็มืดปกตินะครับมืดสนิทเลยแต่ก็ไม่ได้มี ไม่ได้คือไม่ได้เห็นว่ามีใครอยู่แหละแต่มีเสียงแว่วมาจากบ้านหลังนั้นทุกคนรู้ครับว่าบ้านหลังนั้นนะเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่ นะครับแรกๆคนงานที่ ตอนแรกๆก็มีแค่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับบางคนไม่เชื่อแต่ว่าพออยู่ไปนานๆเข้าบางคนได้ยินเสียงนะครับแล้วก็มีบางคนที่เห็นแต่ว่ามาเล่าให้ฟังทีหลังเนี่ยก็ พากันเชื่อว่าเออที่บ้านหลังนั้นมีจริงแต่ว่าอย่างน้อยคือเขาก็ไม่ได้มาหลอกหลอนขนาดเข้ามาในเขตบ้านที่เราพักอยู่ก็พอแล้ว แค่ต่างคนต่างอยู่ไปเท่านั้นเองนะครับ ผมก็ถามนะครับพี่แมนแล้วหลังจากนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยพี่แมนไม่มีเลย นะครับก็คือ อย่างหนึ่งที่พี่แมน รู้ได้ในตอนนั้นนะครับคิดได้ในตอนนั้นก็คือเออผีสางเนี่ยมันมีอยู่จริง นะครับเรื่องลี้ลับเนี่ยมันมีอยู่จริงแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาไม่ไปลบหลู่เขาเนี่ยเขาก็ไม่มากวนเรานะวันนั้นอาจจะเป็นเพราะว่า พี่แมนหรือว่าคนในวงเล่าเนี่ยเผลอโพล่งพูดอะไรที่ไม่ดีออกไปหรือเปล่าเขาก็เลย มาให้เห็นนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะดวงมันจูนกันติดดวงมันดวงมันจะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับพี่แมนบอกแบบนั้น นะครับแล้วผมก็ถามอีกแล้วว่าแล้วแล้วที่อื่นมีเรื่องเล่าอีกไหมมีเรื่องที่พี่แมนเคยเจอบอก อีกไหมแกบอกว่ามีนะครับมีมีหลายครั้งแหละแต่ว่าเอาไว้วันหลังเดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับซึ่งแกก็เล่ามาให้ฟังนั่นแหละครับว่าไปเจอที่นั่นที่นี่มานะครับ ว่ายังไงเดี๋ยวผมจะรวบรวมข้อมูลอีกทีแล้วก็ มาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังอีกครั้งนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับถ้าผมเล่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ ถ้าอยากฟังเรื่องราวแบบไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคืนนี้ ขอบพระคุณมากครับ